สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติและความสามารถของยูกิมิยะ เคนยู กองหน้าหนุ่มแว่นแห่ง Blue Lock ขังดวลแข้ง คำเตือน เนื้อหาที่บรรยายอ้างอิงมาจากการอ่านมังงะ รวมถึงการดูอนิเมะ และบางส่วนมาจากข้อมูลในเว็บไซต์ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ยูกิมิยะ เคนยู มีฉายาคือจักรพรรดิ1ต่อ1และอีกฉายาหนึ่งคือนายแบบสีตา ยุกกี้ เพศชายอายุ 18 ปี เกิดวันที่ 28 เมษายน ความสูง 184 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด O สีผมสีน้ำตาลดำ สีตาสีส้ม อาชีพนักเรียนกับโมเดลลิ่ง เวลาที่ดีที่สุดของเขาสำหรับวิ่ง 50 เมตร คือ 5.91 วินาที สัตว์โปรดของเขาคือนกเพนกวิน นัก football ที่เขาชื่นชอบคือเอ็ดการ์ ดาวิด เพราะเอ็ดการ์ ดาวิดก็สวมแว่นตาขณะเล่น football ทำให้เขานั้นสวมแว่นตาตามไอดอลของเขา คนดังที่เขาชื่นชอบคือโยโยชิดะ กับนิยามผู้หญิงหล่อก็เท่ได้ แบรนด์โปรดของเขาคือโอ๊กลี่ ซึ่งเป็นแบรนด์แว่นตาของเขา ผลไม้ที่เขาชอบคือบลูเบอร์รี่ เพราะมันดีต่อดวงตา เขาชอบฤดูใบไม้ผลิ เพราะมันมีดอกซากุระ รายการทีวีโปรดของเขาคือ Foot X Brain เป็นรายการทีวีเกี่ยวกับ football เขาเก่งวิชาวิทยาศาสตร์ วรรณคดีญี่ปุ่น และวิชาพละศึกษา เขาไม่เก่งวิชาศิลปะ เพราะมันทำให้เขาปวดตา เขารู้สึกมีความสุขเมื่อมีคนเชียร์เขาอย่างอบอุ่น และรู้สึกเศร้าเมื่อมีคนเอาชนะเขาในแบบ1ต่อ1ได้ เขาเข้านอน 8 ชั่วโมงต่อวัน และเขาใช้เวลาทั้งวันกับการอ่าน และสิ่งที่เขาชอบอ่านก็เป็นเรื่องราวชีวิตของบุคคลสำคัญ หมายเลขเสื้อที่ใส่ในการคัดเลือกครั้งที่ 2 และ 3 ของ Blue Lock เป็นหมายเลข 23 ส่วนการแข่งขันรายการ Neo Egoist League เป็นหมายเลข 5 เคนยูมีรูปร่างสูงผอม มีกล้ามเนื้อเล็กน้อย ผมของเขามีสีน้ำตาลดำและมีสไตล์ สวมแว่นตากันแดดขณะลงสนามแข่ง แต่เมื่ออยู่นอกการแข่งขัน ทรงผมของเขาจะถูกจัดแต่งให้เรียบตรง และสวมแว่นตาทรงกลม เคนยูมีบุคลิกที่น่ารักและมีเสน่ห์ มีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองสูง อีกทั้งประกาศตัวเองว่าเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น เมื่อต้องเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัว ส่วนอาชีพของเคนยูเป็นทั้งนักเรียนและนายแบบ เคนยูมาจากจังหวัดมิยาซากิ ประเทศญี่ปุ่น เริ่มเล่น football ตั้งแต่ 7 ขวบ โดยแม่ของเขาเป็นคนแนะนำให้เขารู้จักกีฬานี้ เคนยูมักจะชอบเลี้ยงลูกบอลหลบสิ่งกีดขวางข้างถนน จนเขาได้แข่งขัน football รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ให้กับทีมโซลานิน HS Soccer Club และเล่นอยู่ตำแหน่งกองหน้า เคนยูมีปัญหาทางระบบสายตา โดยอาการทางตาที่เรียกว่าโรคระบบประสาทตา เคนยูกำลังต่อสู้กับอุปสรรคเพื่อที่จะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก ก่อนที่เขาจะหมดเวลาลง จากนั้นเขาก็ได้มาคัดเลือกโครงการ Blue Lock โดยการเฟ้นหากองหน้าที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่น และในระหว่างการคัดเลือก Blue Lock ครั้งที่ 2 และ 3 เขาสวมเสื้อหมายเลข 23 จนผ่านเข้ารอบไปสู่การแข่งขันตัวแทนทีมชาติญี่ปุ่น Blue Lock 11 ปะทะ Japan U20 พร้อมเสื้อหมายเลข 5 ทักษะความสามารถของเคนยู Mobile Striker เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของเคนยูในการพาบอลจากช่องว่างด้านหลังแนวรับของฝ่ายตรงข้าม เมื่อเขารับบอลยาวจากกองกลางหรือกองหลังที่จ่ายมา เขาสามารถเคลื่อนที่ด้วยเทคนิคขั้นสูง สามารถพาบอลเพื่อทำการดวลตัวต่อตัวกับกองหลังหรือผู้รักษาประตูคนสุดท้ายได้เลย Rigid Dribbling คือการเลี้ยงลูกโดยอาศัยร่างกายของตัวเขาเอง ในการผลักดันคู่ต่อสู้ด้วยพลังและความเร็วของเขา Drag Chaser เป็นท่าที่ใช้รูปแบบเหมือนกรรไกรเพื่อเปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วงของศัตรูก่อนที่เขาจะใช้ความเร็วฝ่าฟันศัตรูออกไป Gyro Shot คือลูกยิงพลังสูงที่มีแรงสปินที่น่าเหลือเชื่อ เป็นลูกยิงที่ยิงปั่นไปกลางอากาศ และพอมันตกลงมาก็จะสปินตัวเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาเป็นสถานะการไหล คือสถานะของการแช่แข็งทั้งหมด หรือการอยู่ในโซน เป็นสภาวะทางจิตใจ ที่เมื่อทำกิจกรรมบางอย่าง และจมอยู่ในความรู้สึก จะเกิดสมาธิที่จดจ่อ การมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และเพลิดเพลินในกับการทำกิจกรรมนั้น ต่อมาคือ Street Football Style เมื่อเคนยูเข้าถึงสถานะการไหล เขาสามารถเลี้ยงบอลด้วยการเคลื่อนไหวที่แม่นยำ ตัดเข้าช่องว่างระหว่างศัตรูหรือเพื่อน โดยโฟกัสและวิเคราะห์กำหนดเส้นทางที่ดีที่สุด เพื่อเจาะแนวรับ บวกกับการตัดสินใจที่เด็ดขาดของเขา เพื่อวิ่งผ่านศัตรูและหลบหลีกสิ่งกีดขวางเหมือนที่เขาทำบนท้องถนน ต่อมาคือลาโครเกตาเป็นการเคาะบอลด้วยเท้าข้างหนึ่งอีกทิศทางหนึ่ง โดยใช้ลากไปทิศทางข้างนอกสนาม ก่อนตัดเข้ามาในทางตรงกันข้าม เขาสามารถใช้เทคนิคนี้ได้หลาย ๆ ครั้งติดต่อกัน และในขณะที่ใช้เขายังใช้ความเร็วคงที่ไม่มีตก มาคือรูปแบบจักรพรรดิ1ต่อ1เป็นท่าไม้ตายหลักของเคนยูเลยก็ว่าได้ โดยการที่เขาใช้ร่างกายรวมกับทักษะการเลี้ยงบอลเพื่อผ่านคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง เขาได้แสดงเห็นว่าเขาสามารถเอาชนะอันดับหนึ่งอย่างรินได้ รวมถึงชิโด ถ้าเผชิญหน้าแบบ1ต่อ1พร้อมทั้งประกาศว่าถ้าดวลแบบ1ต่อ1เขาก็คือผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น และนี่ก็คือประวัติและความสามารถของเคนยู นัก football สวมแว่นกองหน้า หนึ่งเดียวใน Blue Lock ขังดวลแข้ง ต่อมาจะเป็นใครเราคงต้องติดตามชมตอนต่อไป แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ